เอ้
เดี๋ยวให้พี่ถ่ายคลิปก่อน
นี่อ๋อ
แม่นบ่ เดี๋ยวอีหลาจะเข้าไป
แล้วพาไปถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยว
นี่มาลัยรวม FC ฮักแพง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ได้เก็บยากหรอกสูตรเขาเก็บ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แม่นบ่
แม่น
ส่งลูกขึ้นเวที
ตอนแรกว่าเที่ยงคืน30เนาะ
ไปจัดมากกว่างงเลย
ให้อันพวกพระเอกพวกพี่ออกไปเต้ยทา แค่นี้ว่าได้บายรถแม่นเขาอยู่มานี่ แมนก็สั่นบ่ได้แหบ อีหลี ทิปหน้าเวทีน่ะส่วนมากจะได้กับการถือไมค์แล้วก็เต้ยถ้าเราไม่ได้เต้ยส่วนมากเราไม่ค่อยได้เงินอันนี้พูดตรงๆเลยเอาไปยืนคือจังต้นไม้ใบหยางนี่ยากที่สิได้เงิน อีหลีได้อันนี้จากประสบการณ์ที่อยู่มาตั้งแต่
8 ปี
90 ปีแล้วหนู
90 ปี
9 ปี 10 ปี
อ้าววะ
โอ้ยมาลัยน้ำใจ
ครับ
ของผู้ใดแน่นอนมาลัยรวม FC กีฬาฮักแพง ขอบคุณเด้อขอบคุณพ่อแม่
นี่ขอบคุณกันเบิดมือแล้ว
ขอบคุณกันเบิดมือ
แบม พี่บอมมีแบม
ไปเฮาไปเบิ่ง ผลงานนวนครกันนะครับอี พ่อเข้มสุดยอดครับผม
สวัสดีครับสวัสดีช่อง น้องปุ๊กด้วยนะครับ
ครับ
ที่บอกที่เขาเอ่นว่า พระเอกร้อยล้าน พุทธิโท กำลังพ่อตัวจริงมื้อนี้แหละ
พระเอกรถแห่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ปากเพิ่น
แต่ละคน นี่ครับ
เอาแค่ด่าเชิด
บอมแบม
ถ่ายรูป
มาโทษก็ได้จะเฮ็ดหน้าตาสัตว์เอง
มันมาเป็นท่าจักรูปเจ้าของยิ้มบ่งามเอง
เออ
เอาแล้วเจ้าของผู้ให้ปฏิโทษกล้องแล้วบัดเนี่ย
น่ะนี่บอกเฮ็ดหน้าคือคนปวดทีนี่
ไปมันตก
แล้วก็ว่าเขาไทยบ่งามหน้าเจ้าของเบิ่งบอกก่อน
นับไปเขาเนี่ยเปลี่ยน
ไป นี่ก่อนแล้วกันนะครับ
อาจูอยู่เต้นไหน
อันนี้ก็ครับ
จูอยู่เต้นไหน
อาจูบ่ครับ เต้นสีดำครับแม่ย่างไปนี่ ย่างไปฟังนี่ครับเต้นสีดำมีผาขาวๆกลางอยู่หน้าเต้นครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ